คือหนูกำลังสงสัยว่าแล้วไอ้สิ่งที่เขาเรียกว่าวงแหวนไฟเนี่ยค่ะเวลามันเกิดอะไรขึ้นมาครั้งหนึ่งอ่ะมันรุนแรงแค่ไหน
อืม
เดือนที่แล้วทุกคนแบบพูดถึงในโซเชียลกันเยอะมาก
โอเค ถ้าภูเขาไฟปะทุกลางทะเลสึนามิเราเคยสูงได้40ได้เป็น100ก็มีนะ ซัดเรือเข้าไปในฝั่ง3 กิโลเมตร แผ่นแปซิฟิกเป็นแผ่นที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในโลกเคลื่อนที่เร็วที่สุดในโลกด้วยแล้วปัจจุบันนี้แผ่นแปซิฟิกกำลังไปทางญี่ปุ่นเต็มๆเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกอะไรที่ญี่ปุ่นจะดุในแง่ของภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวสึนามิหรือภูเขาไฟ
อ๋อนี่คือสาเหตุที่ทำให้เขาแบบเกิดภัยพิบัติเยอะๆ
สาเหตุเดียวด้วย
worst case เกิดก้าวจริงๆความรุนแรงแค่ไหน
9เนี่ยมันเกินที่มนุษย์จะรับไหวญี่ปุ่นใช้คำว่าโอกาสความเป็นไปได้ 80% ที่จะเกิดครั้งใหญ่ในไม่ช้า สะพานอะไรสะพานโกลเด้นเกตโยกไปโยกมาเป็นไปได้แต่แบบว่าโอ้โห แผ่นดินแยกมาฟึบซวบน้ำทะเลไหลลงอะไรพวกเนี้ย เป็นไปไม่ได้แฟนตาซีเกิน ถ้าถึงขนาดนั้นแล้วปะหมู่มวลมนุษยชาติเราอย่าอยู่กันเลย